ทานข้าวเที่ยงกันดีกว่าเที่ยงละวันนี้พี่ซีซ่ามาด้วยตัดแล้ว
โอ้ย ไปกันหมดแล้วใช่ไหมเนี่ย
พี่ต๋องคะครั้งนี้สรุปเราปิดยอดขายกันเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะเอกสาร
ครับผม ใช่ครับ
บิลทุกอย่างครบนะคะเดี๋ยวหนูจะได้เช็คบัญชีให้นะคะ
ใช่ครับผมครับ ก็ปิดยอดส่งเมื่อสิ้นเดือนเรียบร้อยแล้วลองเช็คก่อนนะครับ
โอเคงั้นเดี๋ยวหนูจะเช็คทุกคันที่มีตอนนี้นะคะ
ครับ
เออพี่ต๋องคะหนูมีคำถามหน่อยสิ
อ๋อถามมาเลยครับผม
พอดีว่าอย่างเนี้ยน้องจิงเนี่ยแกมีปัญหาอะไรกับ เพื่อนที่ร่วมงานไหมคะ
ที่สังเกตมานะก็ไม่เห็นมีนะครับส่วนมากวันหยุดแกก็จะบ่นนะว่าต้องไปช่วยพ่อทำไร่แล้วก็ เห็นว่าตอนเนี้ยปลูกข้าวด้วยครับก็ประมาณ100 ไร่ครับผม
ก็ประมาณ100 ไร่ครับผม
โอ้100 ไร่
ใช่ก็วันหยุดก็ไม่ได้หยุดนะฮะ
หนูก็คิดว่าแกมีปัญหาอะไรกับเพื่อนร่วมงานเพราะว่าตอนพักกลางวันอ่ะหนูไม่เห็นแกออกไปกินข้าวกับพวกพี่เลย
ครับพอดีผมก็ชวนละน้องว่าไปกินกันเลยก็ประมาณนี้เราก็ไม่ได้สังเกตน้องก็ไปกินกันตามปกติประมาณนี้ถ้าน้องจะกินทีหลังก็ประมาณนี้ ก็บ่นๆบอกเหนื่อยนะทำงานทำนา100 ไร่ช่วยพ่อ
โอเคงั้นก็ไม่มีอะไรหนูก็สบายใจค่ะพี่โอเคค่ะสำหรับบัญชีวันนี้เดี๋ยวหนูจัดการให้นะคะ
ไปทุกคน เลิกงานแล้ว5 โมงแล้วเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวพี่พาไปเลี้ยงอีกต่อ ไปไหม ได้เลยโอเค วันนี้จะพาไปกินลาบครับ เย็นนี้นะไปกินลาบด้วยกัน ชวนน้องซิมด้วยน้องซิมด้วย
ไปไปไป
อ๋อกลับมาเลย
เก่งมากนะ
ไปเลย
โอเคโอเคเราเจอกันพรุ่งนี้นะครับ
พี่ตัวเล็กคะ จิงกลับก่อนนะคะ
จิงอย่าเพิ่งกลับมาคุยกับพี่ก่อน
มีอะไรหรือเปล่าคะ
จิงมีปัญหาอะไรที่ทำงานไหม
ไม่มีอะไรเลยค่ะ
แน่ใจนะว่าไม่ได้มีปัญหากับเพื่อนร่วมงานหรือที่ทำงาน
ไม่มีค่ะ
แต่พี่เห็นจิงเนี่ยแอบไปนั่งกินไข่ต้มคนเดียวตอนเที่ยงทุกวันเลยนะ
อ๋อ พอดีว่าจิงเก็บเงินค่ะ อยากได้รถกระบะด้านหน้าเต็นท์เนี่ยค่ะของพี่ตัวเล็กเหมือนกันค่ะ
แล้วตอนนี้เก็บเงินได้เท่าไหร่แล้วจิง
ได้300,000แล้วค่ะ
ทำไมต้องใช้เงินดาวน์ล่ะจิง
เพราะว่าจิงไม่มีประวัติเครดิตเลยค่ะ
ลูกค้าไม่มีประวัติเครดิตแต่รับเงินผ่านบัญชีมีประกันสังคมอายุงานเกิน1 ปีสามารถออกรถฟรีดาวน์ที่ Absolute Used Car ได้แล้วค่ะ